รุ่นนี้นะครับดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง และผ่อนค่างวดเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเอง สำหรับเจ้าคันนี้นะครับคือ Hilux Champ นะครับก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองจุดสี่ นะครับแล้วก็เป็นรถที่กระบะพื้นเรียบนะครับบรรทุกของจุของได้เยอะแน่นอน เพราะว่า พื้นเขานะครับจะไม่มีซุ้มล้อนะครับ ก็เลยจะเป็นเรียบทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะเป็นผลทำให้บรรทุกได้เยอะนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับรุ่นนี้นะครับซึ่งเป็นเกียร์ออโต้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นโปรโมชั่นดีๆนะครับของเรานะครับออกรถใช้เงินเริ่มเพียง สองหมื่น บาทเท่านั้น และเรามีโปรแกรมผ่อนสบายดีนะครับผ่อนเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวยังไงนะครับรถหน้าตาน่ารักแบบนี้สเปคจะมีอะไรบ้าง และก็คุ้มค่ากับคุณผู้ฟังหรือเปล่าไปดูกันครับ สำหรับ Hilux Champ ของเรานะครับก็จะเปิดตัวมาก็ค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วนะครับ ก็เป็นตัวรถที่ดัดแปลงมานะครับทำให้มีความจุสัมภาระข้างหลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นเรียบนะครับ รุ่นมาจากโรงงานนะครับ ก็จะเป็นล้อกระทะธรรมดานะฮะรุ่นนี้จะไม่มีล้อแม็กนะครับ แล้วก็จุดเด่นนะครับก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ คุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นในเรื่องของ นี่กระบะท้ายนะครับ กระบะท้ายเขาจะมีความยาวนะคะ แล้วก็จะเปิดสามทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังนะครับ เพราะว่ามันไม่มีซุ้มล้อนะครับ เห็นไหมครับ ก็เลยจะทำให้จุของได้เยอะนะครับ ภายในนะครับสวยๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นภายในแบบนี้นะครับ ก็จะตามรูปเลยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีเครื่องเสียงนะครับที่มาจากโรงงาน หรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะให้เราใส่เครื่องเสียงนะครับ ก็สามารถแจ้งเราได้นะครับ เราก็จะเอามาติดตั้งให้นะครับ ก็คือจะบวก ไปจากค่างวดหรือว่าจะซื้อเพิ่มอะไรประมาณนั้น รุ่นนี้มีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดาจะเป็นห้าสปีดนะครับ ตัวเกียร์ออโต้จะเป็นหกสปีดนะครับ กระจกข้างตัวนี้เป็นไฟฟ้านะครับ จะมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็มือหมุนนะครับ แล้วแต่เกรดที่ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็เห็นกันแล้วนะครับ โดยคร่าวๆก็จะประมาณที่ศักดิ์ที่แจ้งมานะครับสำหรับตัวรถรุ่นนี้นะครับเกียร์ออโต้นะครับราคา ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ตัวเกรดธรรมดานะครับ ก็จะราคาถูกกว่านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะฮะในเกรดธรรมดานะครับ เราจัดโปรโมชั่นนะครับ ออกรถเริ่มต้นที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผ่อนค่างวดนะครับ โปรแกรมสบายดีเพียงเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อได้ที่นะครับเบอร์โทรนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า ห้า เก้า นะครับ เป็นเบอร์ของศักดิ์เองนะครับ สามารถแอดไลน์ได้นะครับ เบอร์นี้นะครับ ศักดิ์อยู่ที่โตโยต้าพารากอน ข้างๆตลาดไทนะครับ ยังไงติดต่อมานะครับ หรือว่าถ้าอยากจะทดลองขับ เรียนเชิญที่โชว์รูมครับ รถเรามีรถทดลองขับทุกรุ่นแน่นอน แล้วเจอกันครับ ถ้าคุณสนใจรถโตโยต้า